มาเที่ยวสนุกปะ
โคตรโคตรของโคตรเลย
กินอาหารอร่อยปะเมื่อกี้
โคตรของโคตรเลย
แล้วอันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
เนี่ย
เออที่ไหน
หัวหิน
เรามาดูอะไร
เอาการทำเนี่ย
เรามาดูอะไรกัน
มาดูหีลิง
นิดสนุกปะนิดมาเที่ยว
กินแล้วเนี่ย
นิดสนุกไหมมาเที่ยว
ไม่เคยมาก่อนเลย
มันนี่แพงนะน่ะ
มาดูอะไรมาดูอะไรกัน
ปูอัดประมาณ
โหย
ชิ้นเดียวแต่แบ่งเป็นสี่ชิ้นอะ
ไม่เคยเห็นเลย ปูแหม
เอาไอ้
อืม
ไม่
ไนท์
รู้ไหม
เคยเห็นตอนมันมีชีวิต
ให้ไนท์
อืม
เคยกินอย่างเดียว
สนุกปะปาริชาติ สนุก
แล้วนกกินแล้วแม่นกกัดหลอดเงี้ย นั่นนี่ดูดิ
มันเขี้ยวอ่ะ
นกนี่
บี้เลย
อืม
เนี่ยปามี่
แม่มีความสุขมาถามจริง
ปามี่
ฮะ
โคตรของโคตรเลย
ลองถ่ายปามี่หน่อยดิ ปา
นี่คือปาเมจาดาดาดำจาดำจาดำจา
มี่แต่ง ปามี่ดู แต่งตัว แต่งตัวมาเที่ยวทะเลทะเลโคลน
ดำ เห็นไหมทะเลโคลนจาดาจา
โอ้โห
ดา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 
นี่ไปหาแฟนเก่าปามี่มาลองคิดถึง
แม่มีความสุขไหมแม่
โคตรของโคตรเลย
<laughs> ปาขึ้นรถกันดีกว่า